พร้อมครับเป็นครับ
ค่ะค่ะสำหรับการลงนามความร่วมมือในวันนี้นะคะระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะโดยโครงการ เค เค ยู Volleyball Academy นะคะกับขอนแก่น Star วี ซี นะคะซึ่งเราก็จะร่วมมือกันแล้วก็จากการร่วมมือในวันนี้ค่ะเราก็จะมีการเปลี่ยนชื่อสโมสรนะคะของขอนแก่น Star วี ซี เป็น เค เค ยู ขอนแก่น Star วี ซี นะคะก็จะมี เค เค ยู ไปอยู่ในชื่อด้วยรวมทั้งมีการออกแบบโลโก้ใหม่นะคะซึ่งตอนนี้ชื่อแล้วก็โลโก้ก็ได้มีความเห็นชอบร่วมกันแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็จะร่วมมือกันอย่างแข็งขันค่ะในการที่จะพัฒนาสโมสรใหม่รวมทั้งในการที่จะเตรียมทีมโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะดูแลศูนย์ฝึกนะคะหรือ Academy เพื่อสร้างนักกีฬานะให้มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความพร้อมที่จะเข้าสู่สโมสรแล้วก็การเล่นระดับอาชีพต่อไปนะคะแล้วก็คงจะร่วมมือกันในหลายๆด้านนะคะทั้งการ สนับสนุนนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรามีสถานที่เรามีสนามเรามี นัก วิทยาศาสตร์การกีฬานะเรามี นักกายภาพบำบัดนะคะเรามีบุคลากรที่เชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของการกีฬาก็จะมาสนับสนุนแล้วก็รวมทั้งเรามีสิ่งสนับสนุนอื่นๆนะคะเราค่อนข้างจะครบครันค่ะที่พักนักกีฬาเรามียานพาหนะเรามีนะคะแล้วก็เรื่องอาหารการกินต่างๆเราก็มีความพร้อมนะคะก็สิ่งเหล่านี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้การสร้างทีมวอลเลย์บอลนะคะตั้งแต่ เด็กๆเยาวชนจนกระทั่งถึงทีมสโมสรอาชีพนั้นนะคะได้ครอบคลุมทุกขั้นตอนแล้วก็ได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับ สโมสรและกับนักกีฬาวอลเลย์บอลของจังหวัดขอนแก่นของภาคอีสานแล้วก็น่าจะรวมถึงการส่งผลดีต่อในระดับชาติต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะ